พระเยซูตรัสว่าคริสตจักร ฉันต้องการกลับไปสู่ข่าวประเสริฐที่เรียบง่าย นำสิ่งที่สูญหายมาให้ฉัน 5 กรกฎาคม 2558 พระดำรัสจากพระเยซูถึงซิสเตอร์แคล ให้เสียงโดยพรพิมล พระเยซู ฉันอยู่ที่นี่เคียงข้างคุณที่รักของฉัน และฉันต้องการดึงคุณให้ห่างไกลจากโลก และสูงขึ้นไปสู่หัวใจของฉัน นี่คือสถานที่แห่งความสมบูรณ์ที่ซึ่งฉันแลกเปลี่ยนความอ่อนแอของคุณ ความไม่รู้ของคุณ ความเกลียดค้านของคุณ ความกลัวของคุณ เพื่อความแข็งแกร่งของฉัน ภูมิปัญญาของฉัน ความมุ่งมั่นของฉัน ความศรัทธาของฉันขึ้นขึ้นลงลงไปสู่ที่อาศัยของใจฉัน ปราศจากภยันอันตรายในที่ซึ่งไม่มีใครสามารถรบกวนหรือรบกวนได้ เมื่อเจ้านมัสการในแบบที่เรามอบให้เจ้า วิญญาณของเจ้าจะถูกดึงดูดราวกับอยู่บนสายพาน เมื่อเราดึงเจ้าด้วยเชือกแห่งความรัก ไปยังสถานที่ลับสูงที่ซึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันทั้งหมดเป็นความจริง คุณแลกเปลี่ยนเวลาของมนุษย์ที่มีจำกัดของคุณ กับเวลาที่ไม่มีที่สิ้นสุดนิรันดร์ของฉัน ซึ่งฉันเห็นความยิ่งใหญ่ที่สมบูรณ์ของการสร้างสรรค์ของฉัน การแลกเปลี่ยนพลังงานเหนือธรรมชาติจากบ่อน้ำแห่งชีวิต อันศักดิ์สิทธิ์นี้ เป็นสิ่งที่ฉันต้องการเติมเต็มเจ้าสาวของฉันทั้งหมดด้วย เพื่อพวกเขาจะได้ดำเนินไปในชัยชนะ จนกว่าฉันจะพาพวกเขาขึ้นและจากไปพร้อมกับฉัน ความท้าทายของโลกที่เสื่อมทรามของคุณ มีชัยเหนือมนุษยชาติทั่วไป ไม่มีสิ่งใดที่มีพื้นฐานอยู่บนโลก สามารถยืนหยัดได้ ทุกคนต้องมีรากฐานที่มั่นคงในหินแข็ง นั่นคือความประสงค์ของฉัน พลังของฉัน และความรักของฉัน ซ่อนตัวอยู่ในเถาวัลย์อย่างปลอดภัย ทำให้เกิดผลอันหวานชื่นแห่งความรักอันศักดิ์สิทธิ์ ในโลกนี้ทุกสิ่งกลับขมขื่น ในสวรรค์ทุกสิ่งกลับหวานชื่น ในขณะที่คุณดำเนินชีวิตนี้อย่างมีเหตุผล ในตัวเรา ความหวานนี้หลั่งไหลเข้าสู่องุ่นของเจ้าจากส่วนลึกภายในตัวเรา กลุ่มตัวเลือกเหล่านี้ระบุได้ง่ายโดยผู้ที่รู้จักเสียงของผู้เลี้ยงและอีกกลุ่มหนึ่งที่พวกเขาจะไม่ติดตาม ในเวลานี้ข้าพระองค์ร้องเรียก ร้องเรียกด้วยความรักแด่ผู้พรากจากทางสู่ผู้ไม่เคยรู้จักทาง ท่ามกลางทะเลแห่งความขมขื่น ฉันขอมอบความหวานชื่นแห่งความรักของฉัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ความสนใจของฉันไม่ได้อยู่ที่การลงโทษ แต่เป็นความรักเพื่อความรักเป็นการเรียกร้องครั้งสุดท้ายสำหรับผู้กบฏและขาดความรู้ท่วงทำนองอันไพเราะของความรักแตกต่างอย่างชัดเจนจากความโหดร้ายของโลก กลิ่นอันศักดิ์สิทธิ์นี้สัมผัสถึงสถานที่อันอ่อนโยนภายในดวงวิญญาณที่ยังไม่เต็มอิ่ม แคล ฉันกำลังนึกถึงเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง The Mission มันช่างไพเราะเหลือเกิน และมันดึงดูดคนพื้นเมืองให้หันมาสนใจผู้ชายได้อย่างไร และมันข้ามไปมากขนาดไหน เขาตอบความคิดของฉัน ใช่ เหมือนกับการเป่าขลุ่ยใน The Mission มากท่วงทำนองดังกล่าวก้าวข้ามอุปสรรคของความเป็นปรปักษ์และความเกลียดชัง และดึงดวงวิญญาณเหล่านั้นมาสู่อ้อมอกของเรา ไม่เป็นไรหรอกที่ผู้ชายคนนั้นเข้ามาและทำลายมัน ถึงกระนั้น วิญญาณมากมายก็ทำให้มันกลายเป็นที่หลบภัยในอ้อมแขนของฉัน ใช่ เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่านไม่เปลี่ยนแปลงและเป็นเหมือนเด็กเล็กๆ ท่านก็จะไม่มีวันเข้าอาณาจักรสวรรค์ได้เลย ความเรียบง่ายของพระกิตติคุณไม่สามารถปรับปรุงได้ด้วยสติปัญญาของมนุษย์ มันเพียงแต่หว่านความสับสนและความภาคภูมิใจ นั่นคือสาเหตุที่ฉันชอบสิ่งที่เรียบง่ายที่สุด สิ่งที่เลี่ยงสติปัญญาและติดอยู่ในหัวใจ เหมือนลูกดอกที่ปรายด้วยหยดแห่งความรักอันเสียสละของฉัน เมื่อสิ่งนั้นเข้าสู่จิตใจของมนุษย์แล้ว เขาย่อมรู้ถูกจากผิด ดีจากชั่ว และนั่นคือเมื่อพิษแห่งความเอาแต่ใจตัวเองสามารถสร้างความเสียหายได้มากที่สุด ฉันกำลังคิดว่า พระเจ้า เกิดอะไรขึ้นที่ฉันพลาดไป คุณกำลังพูดถึงอะไร เขาตอบคำถามที่ไม่ได้พูดของฉัน ฉันได้อะไรมาบ้าง ช่องของคุณเกี่ยวกับความรักที่เรียบง่าย มันเผยให้เห็นว่าฉันเป็นคนเรียบง่าย อ่อนโยน และเข้าถึงได้ง่ายเพียงใด นี่เป็นการออกแบบของฉัน เพราะฉันปรารถนาที่จะเข้าถึงจิตวิญญาณภายใน และหลีกเลี่ยงกับดักทางศาสนา และเขาวงกตที่ขัดขวางการเปลี่ยนใจเลื่อมใส ฉันอยากจะมอบเส้นตรงให้กับความรัก ฉันต้องการที่จะบำรุงและดูดนมลูกน้อย โดยตรงจากเต้านมของฉันเอง โดยไม่ต้องมีท่าทางและการเรียนรู้ การกุศลเสริมสร้างความรู้เพิ่มขึ้น และความภาคภูมิใจลดลง หนทางสู่ใจของเรานั้นตรงและแคบ สิ่งอื่นๆเหล่านี้มีไว้เพียงเพื่อนำจิตวิญญาณเข้าสู่อ้อมแขนของเรา และสหพันธ์แห่งพินัยกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ แต่มนุษย์ได้ทำให้พวกเขาเป็นจุดจบในตัวเอง และได้คิดค้นวิธีการนับล้านวิธีในการอ้อมมนุษยชาติไปจากความรักที่เรียบง่าย และตรงไปตรงมาของฉัน ผลก็คือมีคนจำนวนมากที่ไม่ได้เข้าไปในอ้อมแขนของเรา แต่กลับถูกหันออกไปด้วยความสับสน คริสตจักร ข้าพเจ้าต้องการกลับไปสู่ความเรียบง่ายของพระกิตติคุณ พยานถึงปาฏิหาริย์ของข้าพเจ้า และความรักแบบที่ไม่มีอยู่ในโลก ฉันกำลังเรียกหาผู้หลงทางด้วยความรักของฉัน พวกคุณทุกคนล้วนเป็นทูตแห่งความรัก ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยาก เป็นคนเดียวที่เจริญรุ่งเรืองในสวนแห่งความรักของฉันเท่านั้น ที่ซึ่งคุณจะได้ชื่นชมยินดีกับการปรากฏกายที่เปลี่ยนแปลงของฉันทุกวัน ฉันขอเรียกพวกคุณทุกคนว่า รักแบบพี่น้องที่เรียบง่าย กรุณาละวาทกรรมและการโต้เถียงเรื่องหลักคำสอนออกไป เป็นเรื่องง่ายมากที่จะถูกติดกับดักแห่งความภาคภูมิใจ และการเรียนรู้ แต่ท้าทายมากที่จะข้ามผ่านข้อพิพาทที่ไม่จำเป็นในอดีต และตอบด้วยความรักและความกรุณาอยู่ด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวบนโลก แม้ในขณะที่อยู่ในสวรรค์ ฉันไม่ได้ขอให้คุณประนีประนอมแม้แต่น้อย แต่ฉันขอให้คุณใช้ที่เหนือกว่า จงรักกันเหมือนที่เรารักท่าน ใช่แล้ว เราจะอวยพร สิ่งนี้จะเก็บเกี่ยวพืชผล และคลังของเราจะเต็มออกไป ตอนนี้ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน และห่อวิญญาณแต่ละดวงไว้ในผ้าห่มอันอ่อนโยน แห่งความรักของฉัน ที่นั่นพวกเขาจะพบที่หลบภัยจากพายุ แห่งความสับสนอย่างไม่หยุดยั้ง ที่นั่นพวกเขาจะพบการพักผ่อน พาพวกเขามาหาฉัน ฉันปรารถนาที่จะโอบกอดผู้ที่หลงหาย จงนำพวกเขามาหาเราอย่างอ่อนโยน